บทที่ 56 การเกิดเป็นทุกข์ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว หลวงพ่อแพรและท่านพระครูก็เตรียมไปชมวัดกรณียะ โดยพระนักศึกษาจากประเทศไทยที่มาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาเป็นมัคคุเทศก์ พระนักศึกษาคณะนี้มีด้วยกัน5รูป หัวหน้าคือพระครูบุญมี ผู้ซึ่งมาศรีลังกาก่อนรูปอื่นๆ ขณะนี้กำลังเรียนปริญญาเอก ภิกษุทั้ง5รูปจำพรรษาณเมืองโคลอมโบ โดยแยกย้ายกันอยู่ตามวัดต่างๆ วัดละ1รูปบ้าง2รูปบ้าง เมื่อทราบว่ามีคณะเดินทางมาจากประเทศไทย ก็จะมาช่วยเป็นมัคคุเทศก์ให้ ออกจากอารามที่พัก ภิกษุชาวไทย7รูป ก็ตรงไปยังโรงแรมที่คฤหัสถ์ทั้ง8คนพักอยู่ การเดินทางใช้รถบัสขนาด 25 ที่นั่ง ซึ่งบริษัทการท่องเที่ยวได้ติดต่อเช่าไว้ให้สำหรับเป็นพาหนะตลอดระยะเวลา4วัน ที่พำนักอยู่ในประเทศนี้ นอกจากโชเฟอร์ซึ่งทำหน้าที่ขับรถแล้ว ก็มีเด็กหนุ่มอีก2คนคอยดูแลรับใช้ระหว่างการเดินทาง คนทั้งสามล้วนเป็นชาวสิงหลและนับถือพระพุทธศาสนา ส่วนพวกทมิฬหินชาตินั้นนับถือศาสนาฮินดู และมักทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อชาวพุทธ เมื่อคฤหัสถ์ขึ้นมานั่งในรถเรียบร้อยแล้ว พระครูบุญมีก็สั่งให้คนขับเคลื่อนรถออกจากโรงแรม ตรงไปยังวัดกรณียะ ท่านพูดภาษาสิงหลได้คล่องแคล่วกว่าภิกษุอีก4รูป สมภารวัดป่ามะม่วงพยายามฟังและพอจับใจความได้บ้าง เพราะเคยเรียนภาษาสิงหลจากหลวงปู่นาควัดระฆัง ขณะรถวิ่งไปตามถนนเลียบชายฝั่งทะเล พระครูบุญมีก็ทำหน้าที่มัคคุเทศก์บรรยายให้ความรู้แก่คณะเดินทาง ประเทศศรีลังกาเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย มีประชากร10 ล้าน ซึ่งก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศไทย เพราะไทยเรามี25 ล้าน ชาวลังกาแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มคนสิงหล ซึ่งคนกลุ่มนี้นับถือพระพุทธศาสนา อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกทมิฬ หรือที่เราเรียกติดปากว่าพวกทมิฬหินชาติ เป็นปฏิปักษ์กับกลุ่มแรก คนทมิฬนับถือศาสนาฮินดู พวกที่นับถือพระพุทธศาสนามีประมาณ68%ของประชากรทั้งหมด 15% เป็นฮินดู ที่เหลือเป็นคริสต์กับอิสลาม ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วของเรามีชาวพุทธถึง97%แต่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้ให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ผิดกับศรีลังกาที่เขายกย่องพระพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาประจำชาติ โดยมีกฎหมายรับรองอย่างถูกต้อง ก็ขอฝากพวกท่านนำไปคิดต่อด้วยว่า เราควรจะมีการรณรงค์ในเรื่องนี้กันหรือไม่ ควรอย่างยิ่งค่ะในฐานะที่ฉันเป็นนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยฉันจะรับเรื่องนี้ไปดำเนินการ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยทรงมีรับสั่ง สมภารวัดป่ามะม่วงช่วยเสริมว่า ขออนุโมทนากับโยมหม่อมเจ้าอาตมาเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะบรรพบุรุษของไทยเรานับถือพระพุทธศาสนามาโดยตลอด และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ถ้าเช่นนั้นที่เราเรียนกันในวิชาหน้าที่พลเมือง ว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติก็ผิดกฎหมายมาโดยตลอดนะสิครับ แบบนี้น่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่เขียนตำราโทษฐานหลอกลวงประชาชน นายสมพรผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยออกความเห็นบ้าง เขาเป็นผู้เดียวที่พาภรรยามาด้วย นอกนั้นมาเดี่ยวคือถ้าสามีมาภรรยาไม่มา ถ้าภรรยามาสามีก็ไม่มาเพราะคิดกันรอบคอบแล้วว่า ถ้าเกิดเครื่องบินตกก็ยังมีคนหนึ่งอยู่เลี้ยงลูก ทว่านายสมพรกับภรรยาคงลืมคิดเรื่องนี้ จึงมาคู่ กลับไปดิฉันจะนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลสมเด็จพระสังฆราช เพื่อขอพระวินิจฉัยจากพระองค์ท่าน อาจารย์เนื่องอิ่มสมบัติผู้อาวุโสที่สุดในคณะพูดขึ้น อาจารย์เป็นโยมอุปถากของสมเด็จพระสังฆราชมาตั้งแต่พระองค์ยังเป็นสมเด็จวัดราชบพิตร ดีจ้ะโยม ช่วยกันคนละมือละไม้เพื่อพระพุทธศาสนาของเราจะได้ยืนยงคงคู่ประเทศไทยตลอดไป พระครูบุญมีสรุปแล้วจึงบรรยายต่อ ประเทศศรีลังกามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกับประเทศเรา นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเป็นผู้หญิง ชื่อนางสิริมาโวบันดรานายเกเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลกดำรงตำแหน่งสมัยแรกระหว่างปี 2500 ถึง 2504 หลังจากนายกรัฐมนตรีคือนายบันดรานายเกผู้เป็นสามีถูกพระชื่อโสมารามเถระแห่งวัดโบเรนรายิงตายเมื่อปี 2500 นางสิริมาโวก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนทันที ปัจจุบันนางสิริมาโวดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สอง ศรีลังกามีเมืองหลวงชื่อโคลอมโบ คือเมืองที่พวกเราอยู่กันขณะนี้ นอกจากนั้นยังมีเมืองหลวงในอดีตอีก3เมือง คืออนุราธปุระ ซึ่งมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระภิกษุณีสังฆมิตา พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงนำกิ่งมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ประเทศอินเดีย เมื่อประมาณปีพ.ศ. 236 ซึ่งนับถึงเวลานี้ก็ 2,000 กว่าปีแล้ว เมืองหลวงแห่งที่สองคือโปโลนรุวะ เมืองนี้ก็มีสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่คณะของเราคงจะไม่มีเวลาแวะชม เพราะเวลาจำกัด เมืองหลวงแห่งที่สามคือสิริรัตนปุระ หรือเมืองแคนดี้ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามกำหนดการท่านจะไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้จึงเดินทางกลับประเทศไทย ขณะนั้นรถบัสได้แล่นมาถึงวัดกรณียะ และจอดยังลานจอดรถ เมื่อพระสงฆ์7รูปกับคฤหัสถ์ทั้ง8ลงจากรถแล้ว พระครูบุญมีก็เดินนำคณะเข้าไปชมวัด พร้อมทำหน้าที่บรรยายไปด้วย ประมาณพ.ศ. 2100 พวกทมิฬหินชาติได้จับพระเณรมาขังไว้ที่วัดนี้ พวกมันต้องการจะทำลายล้าง ถอนรากถอนโคนให้พระพุทธศาสนาหมดไปจากศรีลังกา ได้ฆ่าพระเณรไปเป็นจำนวนนับหมื่นรูป ยังผลให้สมณวงศ์ในลังกาสูญสิ้นไป เหลือแต่สามเณรรูปหนึ่ง ซึ่งท่านหลบภัยเข้าไปอยู่ในป่า และกลับออกมาเมื่ออายุ50เศษ นับเป็นสามเณรที่อายุมากที่สุด พระเจ้ากิติสิริราชสิงหะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของศรีลังกาในเวลานั้น ได้ส่งทูตมายังกรุงศรีอยุธยา ทูลขอคณะสงฆ์ไทยไปทำการบรรพชาอุปสมบทให้กับชายศรีลังกา ซึ่งขณะนั้นตรงกับแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ พระองค์ทรงมีรับสั่งให้สมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้ทรงเลือกพระเถระที่จะส่งไปศรีลังกา สมเด็จพระสังฆราชทรงเลือกพระอุบาลีเถระเป็นหัวหน้า สมณทูตคณะนี้เดินทางโดยเรือของฝรั่งชาติฮอลังดา มีพระภิกษุสามเณรเดินทางมาด้วย25รูป เป็นพระภิกษุ18รูป สามเณร7รูป ใช้เวลาเดินทาง1เดือนกับ21วัน แต่หลักฐานทางศรีลังกาบันทึกไว้ว่าใช้เวลาเดินทาง5เดือนกับ4วัน อาตมาก็ไม่ทราบว่าหลักฐานฝ่ายไหนถูกต้อง เพราะเกิดไม่ทัน ผู้ทำหน้าที่บรรยายพูดติดตลก ผมว่าเราเป็นคนไทยก็ต้องเชื่อหลักฐานฝ่ายไทยไว้ก่อนดีกว่า นายสมพรออกความเห็น อาตมาก็คิดอย่างนั้น เพราะคนลังกาเขาก็เชื่อหลักฐานฝ่ายเขา พระครูบุญมีสนับสนุน แล้วจึงบรรยายต่อ คณะของท่านอุบาลีได้มาอุปสมบทสามเณรรูปเดียวที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งขณะนั้นท่านอายุ54ปี ชื่อสามเณรสรนังกร ท่านจึงเป็นภิกษุลังการูปแรกที่ได้รับการอุปสมบทจากคณะสงฆ์ไทย ในวันเพ็ญเดือน 8 พ.ศ. 2296 คณะสงฆ์ไทยชุดนี้อยู่ศรีลังกาประมาณ4ปี ได้อุปสมบทชาวลังกาเป็นภิกษุกว่า 6,000 รูป ชาวลังกาเรียกสงฆ์นิกายนี้ว่าสยามวงศ์หรืออุบาลีวงศ์พระอุบาลีได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสยาโมปารีมหานิกาย ซึ่งชื่อนี้มาจากคำว่าสยาม สนธิกับอุบาลี พฤตอุเป็นโอ จึงเป็นสยาโมปาลี ส่วนมหานิกายแปลว่านิกายใหญ่ เมื่อคณะที่มาจากประเทศไทยชมวัดและสักการะพระพุทธรูปในวัดเสร็จแล้ว มัคคุเทศก์ก็แจ้งว่าเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมง ให้ซาวเสียงกันว่าจะไปชมสวนสัตว์หรือไปชมวัดเจดีย์กลวงที่กะลุตระ พระนักศึกษา4 รูปรีบให้ข้อมูลว่าควรจะไปชมสวนสัตว์ เพราะจะได้ดูช้างเต้นระบำและมีการแสดงของสัตว์นานาชนิด ซาวเสียงกันแล้ว ปรากฏว่าผู้ต้องการไปวัดเจดีย์กลวงมีเพียง3 เสียง คือท่านพระครู หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัย และอาจารย์เนื่อง อีก6 เสียงต้องการไปชมสวนสัตว์ ส่วนหลวงพ่อแพรไม่ยอมออกเสียง โดยให้เหตุผลว่าถ้าเสียงเข้ากันจะทำให้ยุ่งยาก ท่านจึงจำต้องนอนหลับทับสิทธิ์ เป็นอันว่าเราจะไปชมสวนสัตว์กันนะครับหลวงพ่อ พระครูบุญมีพูดกับหลวงพ่อแพร ไปไหนก็ไปกัน ฉันไม่ขัดข้อง เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีบอกหัวหน้ามัคคุเทศก์ภิกษุวัย40เต็มจึงนำคณะไปขึ้นรถ บอกคนขับให้มุ่งหน้าไปยังสวนสัตว์ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองโคลัมโบ 20 นาทีให้หลัง รถบัสก็มาจอดหน้าสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดของศรีลังกา ก่อนลงจากรถพระครูบุญมีเตือนว่า สวนสัตว์กว้างมากพยายามอย่าแตกกลุ่มประเดี๋ยวจะหลงแต่ถ้าใครเกิดหลงก็ให้เดินกลับมาที่รถจำเลขทะเบียนรถไว้ หรือถ้าเกิดหารถไม่เจอก็ให้ไปพบกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติซึ่งเป็นสถานที่จัดประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เข้าใจตามนี้แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าและเชิญญาติโยมลงจากรถได้ เราจะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ200 เมตร อย่าลืมเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีจะได้ไม่หลง จากนั้นภิกษุ7 รูปกับคฤหัสถ์ทั้ง8ก็ลงจากรถและเดินตรงไปยังประตูสวนสัตว์ซึ่งอยู่ห่างจากที่จอดรถประมาณ200 เมตร สองข้างทางเป็นบ้านคน ท่านพระครูสังเกตว่าบ้านแต่ละหลังมีธงปักอยู่ที่หน้าบ้าน บ้านละ1 อันบ้าง2 อันบ้าง ถ้า1 อันจะเป็นธงฉัพพรรณรังสีถ้า2 อันจะเป็นธงฉัพพรรณรังสีอันหนึ่งธงรูปสิงห์อันหนึ่ง จึงขอคำอธิบายจากพระครูบุญมี บ้านที่ปักธง2 อันเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าของบ้านเป็นชาวพุทธ ธงฉัพพรรณรังสีเป็นธงชาติของศรีลังกาส่วนธงรูปสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศศรีลังกาพระมัคคุเทศก์อธิบาย เดินกันได้ประมาณ100 เมตรท่านพระครูก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน จึงบอกพระครูบุญมีว่า ท่านพระครูช่วยพาผมไปห้องสุขาหน่อย ผมปวดท้องเหลือเกิน สงสัยโรตีทำพิษ เมื่อเช้าท่านฉันโรตีไป3 แผ่นเพราะไม่มีข้าวให้ฉัน ท้องท่านคงจะไม่คุ้นเคยกับอาหารแขกกระมัง ผมไม่ทราบว่าห้องสุขาอยู่ที่ไหนเพราะผมเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งที่2เมืองแขกหาห้องสุขายากเสียด้วยสิ ถ้ายังไงท่านกลั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันผมจะรีบพาคณะไปดูการแสดงของช้าง นี่ก็จวนเวลาแล้ว พระครูบุญมีไม่เห็นเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งยังบอกคณะให้เร่งฝีเท้าด้วยเกรงจะพลาดชมการแสดง เห็นเพื่อนบรรพชิตไม่สนใจใยดีในทุกสุขของท่านเช่นนั้น ท่านพระครูก็นึกถึงเสด็จพ่อคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงคำสอนของพระองค์อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ท้องของท่านปั่นป่วนหนักขึ้นจนดูเหมือนว่าจะกลั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว ท่านพยายามทำจิตให้สงบด้วยการกำหนดปวดท้องหนอ ปวดท้องหนอหากสิ่งที่อยู่ในท้องไม่ยอมสงบด้วย ท่าทางมันดื้อรั้นดึงดันจะออกมาดูโลกให้ได้เสียเดี๋ยวนั้น ภิกษุวัย43ทุกข์สุดจะทุกข์หากก็พยายามนึกถึงคำสอนของเสด็จพ่อ อะไรนะที่เกี่ยวกับทุกข์ อ๋อ นึกออกแล้ว อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 หน้า 221 น่าแปลกที่ท่านจำได้ทั้งที่ปวดท้องอยากถ่ายใจแทบขาด การเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุข เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้ คือความหนาว ความร้อน ความหิว ความระหาย อุจจาระ ปัสสาวะ สัมผัสไฟ สัมผัสท่อนไม้ สัมผัสศาสตรา เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้ ท่านพระครูได้รู้ตระหนักด้วยตนเองในบัดนี้แล้ว การเกิดเป็นทุกข์จริงหนอ เราจะต้องเพียรพยายามปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน จะได้ไม่ต้องเกิดอีก โธ่เอ้ย นี่แหละเนาะ อุจจาระก็เป็นทุกข์ เพราะมัวคิดกังวลเรื่องนี้ ท่านจึงเดินรั้งท้าย ครั้นเห็นว่าคนอื่นๆเดินทิ้งท่านไปไกล จึงคิดเดินกลับเผื่อจะหาห้องสุขาได้ ครั้นเดินกลับได้ไม่เท่าไร ก็หันกลับไปทิศทางเดิม เดินตามเข้าไปอีก ครั้นเห็นว่าท่าทางจะไปไม่รอด ก็หันหลังกลับอีก เลยเดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้ จนเหงื่อแตกท่วมใบหน้า ปวดจนหน้าเขียวหน้าเหลือง เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะรู้ว่าทุกข์เพราะอุจจาระนั้นเป็นอย่างไร นี่ถ้าหากโดยสารเรือโยงมา ก็พอจะหากระบุงโกยครอบศีรษะ แล้วนั่งถ่ายท้ายเรือได้ แต่นี่มันเมืองแขก จะไปหากระบุงโกยได้จากที่ไหน ทำอย่างไรดีเนาะ และแล้วท่านก็นึกได้ว่าควรจะทำอย่างไร โยมยายเคยสอนว่า คนทำความดีจะร้อนถึงพระอินทร์ ส่วนคนทำความชั่วจะร้อนถึงยมบาล ท่านทำแต่ความดีน่าจะร้อนถึงอาจพระอินทร์บ้าง ว่าแล้วจึงยืนนิ่งสำรวมจิต มือทั้งสองยกขึ้นในท่าประนม แจ้งข่าวแก่พระอินทร์ว่า ข้าแต่ท้าวสักกรินเทวราช ข้าพเจ้าชื่อพระครูเจริญ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง กำลังทุกข์ทรมานด้วยการปวดท้องจะคลอดบุตร ขอท่านได้โปรดช่วยข้าพเจ้าให้ได้คลอดโดยสะดวก ด้วยการหย่อนส้วมลงมาให้ หากท่านทำให้ข้าพเจ้าต้องคลอดบุตรออกมาเลอะเทอะเปรอะเปื้อน จนต้องอับอายขายหน้า ข้าพเจ้าจะไม่สร้างส้วมอีกต่อไป จะกลับไปทุบส้วมที่วัดทิ้งให้หมด แต่ถ้าท่านช่วยให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ในคราวนี้ ข้าพเจ้าก็จะไปสร้างส้วมเพิ่มอีก20ห้อง เจ้ารอยพระอินทร์จะทรงทราบ จึงทรงหาวิธีสงเคราะห์ แต่มิใช่ด้วยการหย่อนส้วมลงมาตามที่ท่านขอ เพราะไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ นายรัตนโคตเสนาคหบดีแห่งเมืองโคลัมโบนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในบ้านเกิดร้อนอกร้อนใจจนมิอาจทนนั่งอยู่ได้ เครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำก็ไม่สามารถดับความร้อนใจที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จึงวางหนังสือพิมพ์และเปิดประตูออกมายืนอยู่หน้าบ้าน มองออกไปยังถนนฝั่งตรงข้ามเห็นภิกษุรูปหนึ่งเดินกลับไปกลับมาท่าทางร้อนรนผิดปกติ จึงเดินเข้าบ้านมาหยิบกล้องส่องทางไกลไปส่องดูเพื่อต้องการทราบเหตุผลว่าท่านเดินกลับไปกลับมาทำไมครั้นเห็นหน้าท่านชัดเจนก็รู้ได้ทันทีว่าท่านกำลังมีทุกข์อย่างหนัก จึงเดินข้ามถนนไปหาส่งภาษาสิงหลถามว่า พระคุณเจ้าท่าทางร้อนนะครับเหงื่อท่วมตัวเลยนิมนต์สรงน้ำที่บ้านผมก่อนเถอะครับ แล้วเดินนำท่านมายังบ้านของตน ท่านพระครูพอจะเข้าใจที่เขาพูดจึงเดินตามบุรุษนั้นไปทันที ในใจคิดว่า ท้าวสักกรินเทวราชช่วยเราแล้วครั้นถึงบ้านบุรุษนั้นชี้ไปที่ห้องน้ำพร้อมกล่าวเชื้อเชิญ นิมนต์สรงน้ำให้หายร้อนก่อนนะครับ นี่ก็จวนเพลแล้วกระผมขอนิมนต์ฉันเพลที่บ้านนี้เพื่อเป็นสิริมงคล ท่านพระครูดีใจเหมือนได้แก้วท่านกล่าวคำขอบใจบุรุษนั้นด้วยภาษาสิงหลซึ่งเพิ่งนึกออกพอดีแล้วจึงเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ แม่เจ้าโว้ยส้วมพระอินทร์ปูพรมแล้วก็ติดแอร์อีกด้วย ท่านมองไปรอบๆห้องขนาด3 คูณ 5 เมตรซึ่งตกแต่งไว้อย่างสวยงาม อ่างล้างหน้าสะอาดสะอ้านเป็นเงาวาววับมีแจกันใส่ดอกกุหลาบสีเหลืองจำปา และมีหนังสือพิมพ์วางอยู่บนหิ้ง ที่ราวพาดผ้าก็มีผ้าอาบและผ้าเช็ดตัวพาดอยู่แสดงว่าบ้านนี้คงจะมีพระสงฆ์ไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำ เจ้าของบ้านจึงนำผ้าอาบและผ้าเช็ดตัวมาแขวนไว้ในห้องน้ำตอนเดินเข้ามาท่านมั่นใจว่าต้องเป็นบ้านชาวพุทธเพราะเห็นธงปักอยู่ที่หน้าบ้าน2 อัน เดินเข้าไปนั่งยังโถส้วมซึ่งสะอาดปราศจากกลิ่นแล้วจึงบอกบุตรในครรภ์ว่า ลูกเอ๋ยพ่อจะคลอดเจ้าแล้วนะเชิญออกมาได้ พระอินทร์หย่อนส้วมลงมาให้เราแล้ว ทว่าบุตรในครรภ์ที่ทำท่าว่าจะคลอดกลางถนนกลับนอนนิ่งไม่ไหวติงทั้งอาการปวดเมื่อสักครู่ก็หายไปราวปิดทิ้ง ท่านพระครูรู้สึกฉิวนิดๆจึงต่อว่าต่อขาน ทีอย่างนี้เราไม่ยอมออกมาดูโลกยังไงยังไงข้าก็ไม่เชื่อใจเองจะต้องพยายามทำให้เองออกมาให้จงได้ ท่านใช้ความพยายามอยู่สักพัก บุตรในครรภ์ก็คลอดออกมาแต่โดยดีไม่ต้องมีหมอตำแย จากนั้นจึงส่งน้ำซึ่งมีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นให้เลือก เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงนุ่งห่มผ้าสามผืน หยิบหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษมาพลิกๆดูแล้ววางไว้ที่เดิม เมื่อท่านเปิดประตูออกมาก็เห็นเจ้าของบ้านและภรรยาเตรียมอาหารไว้แล้ว นิมนต์ฉันเพลครับ จากนั้นพระคุณเจ้าจะไปไหนผมจะขับรถไปส่ง เขาแสดงความมีอัธยาศัยไมตรีอันดียิ่ง อาตมาจะไปประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติ ท่านพูดด้วยภาษาสิงหล แม้เสียงจะฟังดูแปลงๆ หากบุรุษนั้นก็เข้าใจ จึงเรียนท่านว่า ผมก็ต้องไปประชุมที่นั่นเหมือนกัน เริ่มประชุมตั้งบ่าย 2 โมง นิมนต์ท่านฉันเพลและจำวัดสักชั่วโมงแล้วค่อยไปก็ทัน นิมนต์ครับ แล้วเขาจึงกล่าวคำถวายสังฆทานเป็นภาษาบาลี ให้ภรรยาว่าตาม จากนั้นสองสามีภรรยาจึงช่วยกันประเคนภัตตาหาร ภิกษุอาคันตุกะพิจารณาอาหารแล้วจึงลงมือฉัน เมื่อฉันเสร็จท่านกล่าวอนุโมทนาคาถาด้วยภาษาบาลี สนทนากับเจ้าของบ้านพอสมควรแล้ว เขาจึงนิมนต์ให้ท่านพักผ่อน ปกติเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านไม่จำวัดตอนกลางวัน แต่สำหรับวันนี้ท่านควรจะทำตามที่โยมเขานิมนต์ ถือเสียว่าเป็นการพักหลังคลอด ท่านเห็นจะต้องจดจำประสบการณ์ครั้งนี้ไปจนตลอดชีวิต เมื่อนายรัตนโคตเสนาพาพระครูเจริญมาถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติ พระครูบุญมีรายงานว่า ได้พาคณะไปชมช้างเต้นระบำและพากลับมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรม ทว่าถึงโรงแรมเมื่อเลยเที่ยงไปแล้ว ภิกษุทั้ง6รูปจึงมิได้ฉันเพล ท่านพระครูอยากจะพูดออกมาว่า สมน้ำหน้า ทว่าท่านไม่พูด ได้แต่บอกว่า พอดีโยมเขานิมนต์ไปเข้าห้องน้ำแล้วถวายเพลด้วย ฉันเพลเสร็จเขาก็นิมนต์ให้พักผ่อน ผมเลยได้หลับไปงีบหนึ่ง ตื่นแล้วก็มานี่แหละ ภิกษุ6รูปฟังแล้วให้นึกอิจฉาสมภารวัดป่ามะม่วงเสียนัก อิจฉาที่ท่านได้ฉันเพล